สวัสดีค่ะ นักเรียนของครูทุกคนนะคะ มาพบกับครูโซเฟียอีกครั้งในรายวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ครูก็จะพานักเรียนไปดูตัวอย่างการวาดภาพถ่ายทอดความคิดความรู้สึกนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ภาพที่แล้วนะคะก็คือเป็นตัวอย่างความประทับใจในวันเกิดนะคะ เราได้วาดกันแล้ว ส่วนวันนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับตัวอย่างการวาดภาพความประทับใจเหมือนกัน แต่เป็นภาพความประทับใจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง หรือว่าสัตว์ต่างๆที่เราชอบนะคะ การวาดภาพถ่ายทอดความประทับใจนะคะของสัตว์เลี้ยง หรือว่าสัตว์ต่างๆที่เราชอบนะคะ ให้วาดภาพเกี่ยวกับอิริยาบถอันน่ารักของสัตว์นะคะ อิริยาบถนะคะก็หมายถึงอาการที่ ร่างกายอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งคือยืนเดินนั่งนอนนะคะ นี่คือคำว่าอิริยาบถนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างความประทับใจเกี่ยวกับสัตว์นะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นลูกสุนัขนะคะอ่าลูกสุนัขมีความน่ารักนะคะ เราก็วาดลูกสุนัขมาแต่ละอีท่าทางนะคะ อย่างเช่นมีท่า อะไรคะ ท่ายืนนะคะ ท่านั่ง แล้วก็ท่าอีกอันหนึ่งคือกำลังรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างการวาดภาพเกี่ยวกับความประทับใจนะคะ เกี่ยวกับภาพสัตว์ ทีนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำเป็นใบงานชิ้นสุดท้ายนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่นะคะ คิดอย่างไรวาดอย่างนั้นนะคะ เป็นใบงานสุดท้าย ให้นักเรียนวาดภาพความประทับใจเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ที่นักเรียนชอบนะคะ จากนั้นระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วส่งที่ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ ที่ครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เราพบกันใหม่ในคาบถัดไป บ๊ายบาย